ก็สวัสดีคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมโทฟี่แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Battle Cat กันอีกแล้วนะครับ ก็หายไปนานเลยนะครับสำหรับเกมนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ขอเปลี่ยนตัวละครก่อนแป๊บหนึ่งขอเอาตัวที่รับ รับก่อนไว้ รับไว้ก่อน โอเค เปลี่ยนไหมเอาด่านล่าสุดกันดีกว่า ไหนด่านล่าสุดที่เราเล่นไป โอเคสี่ห้าสิบไปเล่นกันดีกว่านะครับ มา โอเค โอ้โห เลือดแปดหมื่น หมื่นละแปดแสนเลย โอ้โห มา เราต้องส่ง ดูซิว่ากระผมจะชนะหรือไม่ นะครับ อ่า กดไป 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 โอเค ตอนนี้ผมก็ส่งไปเรื่อยๆนะครับ ส่งไปเรื่อยๆโอเค เราส่งพี่เขาไปกันดีกว่า นี่ ดูซิว่าจะแบกไหวไหม นะครับ โอเค มา โอเคกัน อุ้ย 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 โดนด้วย อุ้ย โอ้โห เฮ้ย ชนะปะเนี่ย เดี๋ยวดูใกล้ๆดิ โห โอ้โห โอ้ไปส่งส่ง เขาไปก่อน ส่งเลเจนด์ไปก่อน อุ้ย สองตัว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยว โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ใจเย็นเฮ้ย ใจเย็นเฮ้ย โอ้โอ้ อ้าว กดผิด เอ้ย โอเค เยี่ยม โอเค เรากลับมาแล้วครับทุกคน เรากลับมาแล้ว คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ แล้วก็ทำ Battle Cat ไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้ถึง ห้าร้อย คนไวๆนะครับ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ